21 ท่านแล้วนะครับผมสวัสดี ครับ บ่าวบัตรครับสวัสดีครับ ทู 3G ว้าวว้าวว้าวครับผมเนี่ยดันบ่าวต๋อยถึง500เมื่อไหร่วันนี้ เอาถึง100นี่ก็บ่าวต๋อยจะแจกนะครับวันนี้ได้พระมาเยอะเลยนะครับพระครูท่านให้บ่าวต๋อยพิเศษมานะครับ บอกว่าเอาไปแจก ดูโฆษณาอยู่นะครับอ๋อดู
ดูนะวิธีการปาดปูน สร้างเขาเอาว่า ถ้าเตะปาดปูนมันหลายงานนะครับ
นะครับ18ท่านนะครับ36ไลค์นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่แวะเข้ามาทักทายนะครับผมตอนนี้มาชม การก่อสร้างก่อนนะครับ ภาพชัดดีนะครับวันนี้ รายงานมาด้วยเสียงเป็นไงบ้างครับ เสียงภาพเป็นยังไงบ้าง
อาหารพ่อเนี่ยพ่อจักบาท พอปรับแล้วปรับเองมันคือ
จุดนี้เป็นโดมเจ้าแม่เหรอครับใช่ครับผมเป็นโดมของ
ด้วยของจ้างที่
เจ้าแม่นะครับแล้วก็ปู่
50 บาทไม่ต้องปรับ
ปู่ปาริจิตนะครับตอนนี้
ทราบ ผมมีห่วงไปนั่น เสียเจ้า
ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ หน่วยช่างก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง25ท่านแล้วนะครับ41ไลค์นะครับขอบคุณนะครับ
บางหาเส้นหกเส้นนะครับ
3G ทักทายไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับผมทุกเสียงทุกสายนะครับ24ท่านแล้วนะครับ
ตามใจตามเจ้าของแล้วมายิง นี่แหละไม่เป็นไร
เสียงชัดนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเทไปเรื่อยๆนะครับเทไปเรื่อยๆ27ท่านแล้วนะครับขอบพระคุณทุกเสียงทุกสายนะครับคุณต้องตาพาม้วนกินฮอดอยู่นี่ เจ้าไปอยู่ไซมาเดี๋ยวนี้ฮะคุณต้องตาพาม่วน28ท่านแล้วนะครับ เอา30ท่านนะครับผมเทพื้นเหรอ ครับเทเพิ่มครับ มันจะไม่พอเทเพิ่ม สวัสดีจ้า30ท่านนะครับหนูนิดมาเบิงครับผมมาเล่นน้ำกันพอดี พระมหาอาจารย์พ้นนะครับพระดังนะครับเป็นพระครูนะครับ เพิ่นมาก็เลย พามาเบิงนะครับเมื่อกี้นี่บ่มีไผเข้ามาเบิงบ่าวต๋อยเลย ถ้าจนเมื่อยก็เลย บ่าวต๋อยก็เลยออกมาก่อนนะครับออกจากพระมาก่อนนะครับสวัสดีครับ35ท่านนะครับทุกเสียงทุกสายนะครับ นี่ เป็นครู 3G ครับสวัสดีนะครับผม ครับผมปูเพิ่มนะครับตอนนี้63ไลค์แล้วนะครับขอบคุณนะครับทุกเสียงทุกสายนะครับ บ่าวต้นไปใส่ข้าสาย บ่าวต้น บ่าวต้อยยังไม่รู้เลยครับคุณณัฐนันท์ บ่าวต้นบ่าวต้อยก็คิดถึงเหมือนกันเนี่ย ว่าจะเดินไป หาพอดีเมื่อเช้านี้เห็น <laughs> สภาพก็ นู่นนี่นั่นอยู่ครับบ่าวต้อยก็เลย หมดแบตนะครับบ่าวต้อยหมดแบตก็เลยลงขอลงพอดีเจอแกไลฟ์ประมาณสัก10 นาทีนี่แหละครับก็เลย บ่าวต้อยเลยลงเลย สาว แอดเฝ้าช่องให้บ่าวต้อยตลอดน่ารักมากแถม ไปช่องอื่นเรียก FC ให้บ่าวต้อยด้วย <laughs> เดี๋ยวเขาโกรธเอานะอย่าไปครับอยู่คุยแต่ช่องเรานะครับพี่น้องเดี๋ยวเขาโกรธเอา อยู่ช่องเรานี่แหละครับขอบคุณครับ ทุกเสียงทุกสายนะครับบ่าวต้อยก็ซื่อเหมือนเดิมนะครับช่องน้อยๆช่องไม่ใหญ่นะครับพี่น้อง อยู่ไปเรื่อยๆนะครับ เสือเป็นคนดูแลนะครับพี่เสือ พี่ชายลุงพลนะครับเป็นคนดูแลนะครับ ทีแรกบอกว่าจะขายกล้วยกับบ่าวต้อยแต่ตอนนี้ หยุดไปแล้ว มาทำก่อสร้างแล้วพี่เสือ 73 ไลค์แล้วนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามานะครับ ตอนนี้กำลังปรับพื้นกันอยู่นะครับ ช่างก็กำลังปรับพื้นกันอยู่ สงสัยจะพื้นที่จะใหญ่นะครับ ก็เลยขยายออกมา พักหนึ่ง ประมาณสักเมตรกว่าๆนะครับ ดูโฆษณามีแต่ยาวๆข้าวคงได้แต่งงานเร็วๆ <laughs> คนไทยแคนาดา โอ้ยหนอ สวัสดีครับคุณแอนชาแนลนะครับ คุณหนูนิดเนี่ยก็ทำช่องมานะครับ ผู้ติดตามประมาณ200กว่าท่านนี่นะครับ ยังไงก็ช่วยฝากให้ด้วยนะครับ ไปดูหน่อยนะครับ ทักมาตั้งแต่บ่าวต๋อย ประมาณสัก100กว่าๆนะครับ160เข้ามาทักบ่าวต๋อย บ่าวต้นอยู่พระธาตุเชิงชุมจ้ากับน้องก้าวนะครับ โอ้ยเขาไปเมืองสกลแต่โดนแล้ว น้องสมายนะครับ พี่ไอโอ้เพิ่นไปเมืองสกลแล้วเนาะทักทายทุกเสียงทุกสายรักน้อยๆแต่รักนานๆแก้มเอ้ยเจ้า คิดฮอดคิดฮอด แต่นี้พูดเก่งกว่าเก่า ดีแล้วน้องคนของแท้สวยนะ <laughs> บ่าวต๋อยยังไม่เก่งเลยครับ ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับดีจ้าพี่แก้ม ไปตามเพื่อนแต่ ไม่ได้ไปดู เบลล่าหรือเปล่า ไม่ได้ไปดูเบลล่าหรือความบ่าว บ่าวต๋อยไม่ได้ไปดูนะครับหนูนิด ไปมัวแต่ติดตามช่องไปหาบ่าวบัตรนะครับ ไปหาบ่าวบัตรไปหา หลายช่องอยู่เหมือนกันเนี่ยคุณ ต้องปลาพาม่วนอย่างนี้นะครับ ก็เลย ค่อยๆเรียบเรียงไปเรื่อยๆนะครับ บ่าวต๋อยไม่อ่านข้อความเห็นเปล่านี่ เราโดนบล็อกเอานะ นะครับผมเอาขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับบ่าวต๋อยขอขอบคุณนะครับที่แวะมาชมบ่าวต๋อยครับผม